ชายหาดงามตา เมืองพัทยาขึ้นชื่อ เลื่องลือก่อล้าน ตำนานพระพยา ล้ำค่าวัดยาน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ยินดีต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดีค่ะ
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับสอง หมู่ ห้า ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สี่สิบสอง คน บริหารงานโดยนางรัศมีจันทเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย และนางสาวเมรยาภาสี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้ที่พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สุขภาพดีทั่วหน้า สืบสานความเป็นไทย เรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนด้านสุขภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านการศึกษา โดยตระหนักว่าการจัดการศึกษาให้ประสบผลสำเร็จ ต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถดูแลเอาใจใส่ตนเอง และผู้อื่นได้เป็นสำคัญ จากการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง และมีเป้าหมายพัฒนาให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรต่อไป โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประกอบด้วยมาตรฐาน สาม ด้าน สิบเก้า ตัวชี้วัด ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง การดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผ่านการประเมินรับรองให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง มีการดำเนินงานพัฒนาดังนี้ หนึ่ง ประเมินตนเองโดยใช้แบบประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง สอง ประชุมวางแผนการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สาม พัฒนาและเพิ่มเติมส่วนขาด สี่ ติดตามประเมินผลและพัฒนาตามตัวชี้วัด ห้า เสนอรับการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ผลการดำเนินงาน โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง และมีเกียรติบัตรรับรอง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีนโยบายส่งเสริมสุขภาพที่ครอบคลุมประเด็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง การส่งเสริมสิ่งแวดล้อมทางกายภาพและทางสังคม ที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพนักเรียน สอง การส่งเสริมเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาสุขภาพนักเรียน สาม การพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ สี่ การคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน ห้า การส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแก่นักเรียน บุคลากรโรงเรียนและชุมชน โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง หก การส่งเสริมสุขภาพจิตและการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง เจ็ด การพัฒนาระบบการเรียนรู้ด้านสุขภาพ โดยมีผู้เรียนเป็นสำคัญ แปด ส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน เก้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาสุขภาพนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนและชุมชน มาตรฐานที่สอง การดำเนินงานสุขภาพของนักเรียนแกนนำ ตัวชี้วัดที่สอง มีการจัดตั้งชมรมสุขภาพที่มีแกนนำนักเรียนรวมตัวกันดำเนินกิจกรรมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้ดำเนินการจัดตั้งชมรมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โดยมีนักเรียนแกนนำชุมชน สถานีอนามัยเกตน้อย รับผิดชอบเจ็ดชมรมดังนี้ หนึ่ง ชมรมผมสวยไร้เหา สอง ชมรมฟันสวยยิ้มใส สาม ชมรมสุขาน่าใช้ สี่ ชมรมแอโรบิก พัฒนาภาวะโภชนาการเกินเกณฑ์และสมรรถภาพต่ำกว่าเกณฑ์และเสริมสูง ห้า ชมรมห้องพยาบาล หก ชมรมข่าวสารสุขภาพ เจ็ด ชมรมอาหารปลอดภัย ตัวชี้วัดที่สาม มีโครงงานสุขภาพของนักเรียนที่ประสบผลสำเร็จชัดเจนในการลดปัญหาสุขภาพ หรือสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนหรือชุมชน มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีโครงงานสุขภาพของนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ ได้แก่ โครงการน้ำหมักชีวภาพบายจุลิน ซี อี เอ็ม จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาการทำการดับกลิ่นในห้องน้ำ ห้องส้วม โดยใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยการนำน้ำเปล่า สี่สิบ ลิตร ผสมกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม และกากน้ำตาลอย่างละ หนึ่ง ลิตร ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดในถังที่เตรียมไว้ให้เข้ากัน ปิดฝาให้สนิททิ้งไว้ประมาณ เจ็ด วัน ผลการดำเนินการพบว่า เมื่อนำน้ำหมักชีวภาพบายจุลินทรีย์ อี เอ็ม นี้ไปใช้รดพืชผักแทนการใช้ปุ๋ยเคมี ต้นไม้มีการเจริญเติบโตได้ดี และสามารถลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำได้ดี นอกจากนี้ยังได้แจกให้กับนักเรียนผู้ปกครอง ครู และบุคคลทั่วไปที่สนใจ นำไปทดลองใช้ที่บ้าน เมื่อสำรวจความพึงพอใจพบว่ามีการตอบรับที่ดี ใช้ได้ผลจริง รวมถึงโครงงานนี้ยังส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยการนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ โดยการนำมากรอกน้ำหมักชีวภาพไปใช้อีกครั้ง มาตรฐานที่สาม ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่สี่ ภาวะการเจริญเติบโต มีการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีการประเมินภาวะการเจริญเติบโตของนักเรียนทุกคน โดยการบันทึกน้ำหนักส่วนสูงอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง สี่จุดหนึ่ง นักเรียนที่มีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงเกินเกณฑ์ เริ่มอ้วนและอ้วนไม่เกินร้อยละเจ็ด จากการดำเนินการพบว่านักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียนชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน แปดร้อยหกสิบหก คน มีนักเรียนที่เริ่มอ้วนและอ้วนทั้งหมด สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดห้าสี่ สี่จุดสอง นักเรียนที่มีส่วนสูงตามเกณฑ์อายุต่ำกว่าเกณฑ์ ค่อนข้างเตี้ยและเตี้ยไม่เกินร้อยละห้า จากการดำเนินการพบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียนชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน แปดร้อยหกสิบหก คน มีนักเรียนค่อนข้างเตี้ยและเตี้ยทั้งหมด สามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดหนึ่งห้า
ตัวชี้วัดที่ ห้า นักเรียนไม่มีฟันแท้ผุ อุดและถอน ร้อยละ สี่สิบห้า ขึ้นไป สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ สามสิบห้า ขึ้นไป สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ให้ความสำคัญต่อปัญหาด้านสุขภาพฟันของนักเรียน จึงได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียน มีสุขนิสัยที่ดีในการแปรงฟัน และแปรงฟันได้สะอาดได้แก่ จัดกิจกรรมฟันสวยยิ้มใส เช่น ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นักเรียนเรียนออนไลน์ ให้นักเรียนแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน พร้อมบันทึกและส่งภาพถ่ายให้ครูประจำชั้น กิจกรรมสำรวจฟันของนักเรียน โดยครูประจำชั้น บันทึกการแปรงฟันของนักเรียน ประสานเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุขชำนาญการ ทำการตรวจสภาวะช่องปากของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ผลการดำเนินงานจากการเฝ้าระวังภาวะสุขภาพของนักเรียนมาตลอดอย่างต่อเนื่องพบว่า นักเรียนชั้นอนุบาล สองถึงสาม มีฟันผุอุดและถอนจำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สรุปจำนวนนักเรียนอนุบาล สองถึงสาม ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คน ไม่มีฟันผุอุดและถอนจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าแปด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีฟันผุอุดและถอนจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง สรุปจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน ไม่มีฟันผุอุดและถอนจำนวน สามร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเก้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีฟันผุอุดและถอนจำนวน แปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่เก้า สรุปจำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก คน ไม่มีฟันผุอุดและถอนจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าหนึ่ง สรุปภาพรวมโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก คน ไม่มีฟันผุอุดและถอนจำนวน หกร้อยแปดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เก้า
ตัวชี้วัดที่ หก นักเรียนอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี มีสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพผ่านเกณฑ์ มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ นักเรียนโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้มีการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ตั้งแต่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้การทดสอบอิงเกณฑ์จากเอกสารจากสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบบทดสอบและเกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางกาย ครูผู้รับผิดชอบการทำการทดสอบสมรรถภาพของนักเรียน ดังรายการต่อไปนี้ หนึ่ง ชั่งน้ำหนัก สอง วัดส่วนสูง สาม ลุกนั่ง หกสิบ วินาที สี่ ดันพื้นประยุกต์ สามสิบ วินาที ห้า นั่งงอตัวไปข้างหน้า หก ยืนยกเข่าขึ้นลง สาม นาที ผลการดำเนินงาน จากการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน มีนักเรียนผ่านเกณฑ์การทดสอบ เจ็ดร้อยสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดห้าเก้า และไม่ผ่านการทดสอบ เจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดหนึ่งสี่ นักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบ แก้ไขโดยครูจัดกิจกรรมเสริมสร้างให้นักเรียนมีสมรรถภาพ โดยการให้นักเรียนวิ่งออกกำลังกายรอบสนามทุกวัน เต้นแอโรบิกยามเช้า เล่นกีฬาพักกลางวัน ออกกำลังกายหลังเลิกเรียน และให้นักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ให้ทดสอบสมรรถภาพอีกครั้ง ผลการทดสอบนักเรียนพบว่าผ่าน ยี่สิบ คน และไม่ผ่านการทดสอบจำนวน ห้าสิบสาม คน สาเหตุส่วนหนึ่งเนื่องมาจากมีโรคประจำตัวและอ้วน จากนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนผ่านเกณฑ์การทดสอบทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด และไม่ผ่านการทดสอบ ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดแปดสาม
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด นักเรียนมีปัญหาสุขภาพจิตได้รับการดูแลช่วยเหลือ มีการดำเนินงานพัฒนาดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ใช้แบบประเมินนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนนักเรียน เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน ด้วยแบบประเมินจุดแข็งจุดอ่อน เอส ดี คิว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยครูประจำชั้นเป็นผู้ดำเนินการประเมินสุขภาพจิตของนักเรียนทุกคน โดยประเมินสุขภาพจิตทั้งสี่ด้านได้แก่ด้านปัญหาด้านอารมณ์ ด้านปัญหาพฤติกรรมอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้น ด้านปัญหาพฤติกรรมเกเร และด้านปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อน ผลการดำเนินงาน ผลการประเมินแบบคัดกรองด้านสุขภาพจิต เอส ดี คิว จากนักเรียน เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คนพบว่า นักเรียนมีสุขภาพจิตปกติจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองเจ็ดสำหรับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการมีสุขภาพจิตที่ดี แก้ไขด้านพฤติกรรมอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้น และแก้ไขด้านพฤติกรรมเกเรของนักเรียนดังนี้ กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมนักเรียนมีจิตสาธารณะ กิจกรรมเยี่ยมบ้านเป็นต้น การติดตามผล โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้มีการติดตามผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูประจำชั้น มีการติดตามสัมภาษณ์และเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพื่อร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการให้ความช่วยเหลือและปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อช่วยพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเอง ในด้านต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือนักเรียนที่มีปัญหากลับมาเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ และมีคุณภาพที่ดีต่อไป
ตัวชี้วัดที่ แปด นักเรียนมีความรู้และทักษะด้านสุขอนามัยทางเพศ มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านสุขอนามัยทางเพศ อย่างน้อยภาคการศึกษาละหนึ่งครั้ง ผ่านกิจกรรม โครงการเกตน้อยวัยใสใส่ใจสุขภาพ เรียนรู้เพศวิถีศึกษารอบด้าน มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง เรื่องพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมที่ สอง เรื่องผลกระทบที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมที่ สาม เรื่องสาเหตุของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ กิจกรรมที่ สี่ เรื่องการหลีกเลี่ยงและป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ ผลการดำเนินงาน นักเรียนโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีความรู้เรื่องเพศที่เหมาะสมตามช่วงวัย มีความเข้าใจด้านสุขอนามัยทางเพศเพิ่มขึ้น และมีความเสี่ยงน้อยลง คณะครูได้แนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเพศศึกษา ครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีทัศนคติที่ถูกต้องเรื่องเพศ สามารถพูดคุยให้ความรู้ ให้คำปรึกษากับนักเรียนมากขึ้น และนักเรียนที่มีปัญหาได้รับการช่วยเหลือ ส่งต่อ ตัวชี้วัดที่ เก้า การสูบบุหรี่ในโรงเรียน มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ ไม่มีการสูบบุหรี่ในโรงเรียน นักเรียนบุคลากรของโรงเรียน รวมทั้งผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงเรียนเป็นประจำ ไม่มีการสูบบุหรี่ โดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีการประกาศนโยบายให้โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ และมีมาตรการจริงจัง สอง โรงเรียนมีเครื่องหมายปลอดบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ และป้ายนิเทศเกี่ยวกับโทษของการสูบบุหรี่ ติดบริเวณหน้าโรงเรียน และบริเวณจุดต่างๆที่เป็นจุดเสี่ยงของการสูบบุหรี่ สาม โรงเรียนไม่รับการสนับสนุนทุกๆด้าน ไม่ว่าจะด้านการเงินหรือด้านอื่นๆ จากอุตสาหกรรมยาสูบ สี่ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมการปลอดบุหรี่ทั้งในบ้าน โรงเรียน และชุมชน ห้า มีการเฝ้าระวังและให้คำปรึกษา หรือแก้ไขนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง หรือมีปัญหา หก โรงเรียนมีการเดินรณรงค์ ลด ละ เลิกการสูบบุหรี่ และแจกแผ่นพับเกี่ยวกับโทษของการสูบบุหรี่ ในชุมชนเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนปลอดบุหรี่ เจ็ด โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพนักเรียน Strong Smart Smile ให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องบุหรี่และยาเสพติด แปด โรงเรียนเข้าร่วมโครงการ To be Number One ผลการดำเนินงาน บุคลากรในโรงเรียนวัดหนองเกตน้อยทุกคนไม่สูบบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะอยู่บริเวณนอกหรือบริเวณในโรงเรียน เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสูบบุหรี่ ตัวชี้วัดที่ สิบ นักเรียนที่มีสายตาและการได้ยินผิดปกติได้รับการแก้ไข หนึ่ง โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับคุณครูประจำชั้นทุกชั้น ให้สำรวจนักเรียนที่มีความผิดปกติทางด้านสายตาและการได้ยินผิดปกติ โดยแจกแบบรายงานการทดสอบทางสายตาและการได้ยินนักเรียนรายคนกับคุณครูประจำชั้น สอง ประชาสัมพันธ์ให้แต่ละห้องจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้เหมาะสม โดยปรับแสงสว่างภายในห้องให้เหมาะสม สาม ส่งเสริมให้ความรู้เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่เหมาะสม เช่น การรับประทานผักและผลไม้ที่มีวิตามินบำรุงสายตา ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบหก คน ได้รับการตรวจสายตาและการได้ยิน พบว่าสายตาผิดปกติ สาม คน แต่ไม่พบนักเรียนที่ผิดปกติทางการได้ยิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ได้รับการตรวจสายตาและการได้ยิน พบว่าสายตาผิดปกติ สาม คน แต่ไม่พบนักเรียนที่ผิดปกติทางการได้ยิน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด มีโครงการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่มีความชุกสูง หรืออันตรายต่อสุขภาพของนักเรียนได้เป็นผลสำเร็จ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อแก้ปัญหาสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ ได้แก่ โครงการน้ำหมักชีวภาพบายจุลิน ซี อี เอ็ม ผลการดำเนินการพบว่า เมื่อนำน้ำหมักชีวภาพบายจุลิน ซี อี เอ็ม นี้ไปใช้รดพืชผักแทนการใช้ปุ๋ยเคมี ต้นไม้มีการเจริญเติบโตดี และสามารถลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำได้ดีตัวชี้วัดที่ สิบสอง น้ำบริโภคปลอดภัยและพอเพียง มีการดำเนินการดังนี้ นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้บริโภคน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอ มีผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพ และมีผลการตรวจโคลิฟอร์มแบคทีเรีย และฟีคัลโคลิฟอร์มแบคทีเรียทุก หก เดือน โดยได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมอนามัยมีจุดบริการน้ำดื่มจำนวน ห้า จุดบริการ คิดเป็น หนึ่ง จุดบริการต่อนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ส้วมผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เอช เอ เอส มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ส้วมมีความสะอาด ปลอดภัย เพียงพอ และรักษามาตรฐานตามเกณฑ์อย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้ใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ และมีพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ดีส้วมทุกจุดผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สิบหก ข้อ จำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก คน นักเรียนหญิงจำนวน สี่ร้อยหก คน นักเรียนชายจำนวน สี่ร้อยหกสิบ คน จำนวนห้องส้วมนักเรียนหญิง สิบสี่ ที่ จำนวนส้วมนักเรียนชาย สิบ ที่ ส้วมนั่งราบ สิบสี่ ที่ โถปัสสาวะชาย สิบสอง ที่ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ มีการจัดหรือจำหน่ายอาหารว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่หวานจัด ไม่เค็มจัด และไม่มีไขมันสูง มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ดำเนินตามนโยบายของโรงเรียน มีการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติ เพื่อนำไปใช้ในการควบคุมทั้งชนิดและคุณภาพของอาหารที่จำหน่าย เป็นโรงเรียนปลอดขนมกรุบกรอบ และปลอดน้ำอัดลม เลี่ยงอาหารทอดด้วยน้ำมันจำนวนมาก อีกทั้งคุณครูได้ให้ความรู้ทางด้านโภชนาการอาหารกับนักเรียนแกนนำอย.น้อย และให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการอาหาร การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และได้เชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองหัวแรด มาตรวจสอบคุณภาพของอาหาร รวมทั้งให้ความรู้เรื่องหลักโภชนาการที่ถูกต้อง นอกจากนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ยังได้คัดสรรผลไม้ น้ำสมุนไพร ที่ร้านค้าของโรงเรียนจำหน่ายอาหารหรือขนมที่ไม่มีไขมันสูง และรสเค็มจัด เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้แก่นักเรียน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดหรือจำหน่ายอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และส่งเสริมพฤติกรรมให้นักเรียนรับประทานอาหารว่างที่ไม่รสหวานจัด เค็มจัด และไม่มีไขมันสูง ตัวชี้วัดที่ สิบห้า มีการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้บริโภคผักมื้อกลางวันตามปริมาณที่แนะนำ มีการดำเนินงานพัฒนาดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยได้จัดให้มีโครงการอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้บริโภคผักมื้ออาหารตามปริมาณที่แนะนำทุกวันเปิดเรียน ผลการดำเนินการ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย จัดอาหารกลางวันให้นักเรียนอนุบาลทานข้าวสามช้อนกินข้าวต่อมื้อต่อคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาทานข้าวสี่ช้อนกินข้าวต่อมื้อต่อคน นักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาทานข้าวห้าช้อนกินข้าวต่อมื้อต่อคน และปริมาณผักที่ซื้อต่อมื้อต่อวัน คำนวณจากนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก คน เป็นนักเรียนชั้นอนุบาล เก้าสิบเก้า คน ชั้นประถมศึกษา สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจำนวน สามร้อยสามสิบหก คน รวมปริมาณผักที่ซื้อทั้งหมด เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดหก กิโลกรัม ปริมาณโปรตีนต่อหนึ่งมื้อ สามสิบเก้าจุดห้าเก้า กิโลกรัม
ตัวชี้วัดที่ สิบหก โรงอาหารผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน มีการดำเนินการพัฒนาดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้มีการดูแลโรงอาหารให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ตามมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข อีกทั้งโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาหารได้ตรวจสุขภาพประจำปีอีกด้วย ผลการดำเนินงาน โรงอาหารผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน เจ็ดสิบห้า ข้อ
ตัวชี้วัดที่ สิบเจ็ด การบาดเจ็บในโรงเรียนที่ทำให้นักเรียนต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล มีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยให้ความสำคัญและจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน มีการปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ มีป้ายบอกเตือน และโรงเรียนมีการส่งเสริมมาตรการในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียน มีการจัดทำแบบบันทึกการเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียน บันทึกการเข้าใช้ห้องพยาบาล และมีแผนเผชิญเหตุ พร้อมทั้งคณะครูให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องของอันตรายที่เกิดจากการเล่นที่ไม่ระวัง จัดให้มีนักเรียนและคุณครูคอยดูแลบริเวณต่างๆที่นักเรียนชอบไปเล่น เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนเล่นกันรุนแรง จัดกิจกรรมการอบรมให้เกิดความรู้แก่นักเรียนในเรื่องอุบัติเหตุ รณรงค์ให้นักเรียนทุกคนตระหนักถึงอันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุ และจัดกิจกรรมการเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพ Aerobic Dance for Health ผลการดำเนินงาน จากบันทึกห้องพยาบาลพบว่าไม่มีนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนที่ทำให้ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ตัวชี้วัดที่ สิบแปด มีการจัดการปัญหาที่เกิดจากมลภาวะภายนอกโรงเรียนที่มีผลกระทบ การดำเนินการจัดการปัญหาที่เกิดจากมลภาวะภายนอกโรงเรียนวัดหนองเกตน้อยมีดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยมีการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ เน้นย้ำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนปลอดโปร่ง นักเรียน บุคลากรของโรงเรียน รวมทั้งผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงเรียนเป็นประจำ จะได้มีสุขภาพทางเดินหายใจที่ดี โดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ค้นหาปัญหามลภาวะ สำรวจ สังเกต แหล่งข้อมูลที่มีอยู่ภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อให้ได้ปัญหาที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ เช่น ปัญหาการจัดการขยะ มลภาวะทางน้ำ เสียง ความร้อน อากาศ ฝุ่นละออง แมลงวัน และอื่นๆ สอง มีการปรับปรุงแก้ไขสภาพแวดล้อม เพื่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของทุกคนอย่างยั่งยืน ควรเกิดจากการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน สาม โรงเรียนมีการประสานงานกับผู้ก่อมลภาวะ หรือทำหนังสือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน และมีการติดตามผลการแก้ไข สี่ มีการส่งเสริมสร้างจิตสำนึกและรณรงค์ร่วมกับชุมชน ให้เกิดความตระหนัก และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อน และอนุรักษ์ธรรมชาติ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนไม่มีปัญหาที่เกิดจากมลภาวะภายนอกโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สิบเก้า โรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการดำเนินงานพัฒนาดังนี้ เพื่อให้โรงเรียนเป็นไปตามมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพของนักเรียน โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย จึงได้ดำเนินงานที่ต่อเนื่องจากองค์ประกอบที่ สี่ ของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เรื่องการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ และสอดคล้องกับงาน มีการจัดปรับปรุงซ่อมแซมส่วนต่างๆของอาคารเรียนและสถานที่ต่างๆในบริเวณโรงเรียนให้มีความแข็งแรง ปลอดภัย และมีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ยี่สิบแปด ข้อ สอง นักเรียนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขขณะอยู่ในโรงเรียน โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มีความร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ มุ่งเน้นสุขศึกษาในโรงเรียน อนามัยสิ่งแวดล้อม บริการอนามัยในโรงเรียน และความสัมพันธ์ระหว่างบ้านและโรงเรียน ผู้บริหารและคณะครูขอขอบคุณคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียน ตลอดจนหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมแรงร่วมใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นเยาวชนที่ดีมีคุณภาพ สู่สังคมและประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณค่ะ